Saya.
Indo,
Ya sama, Indonesia kan cakap Melayu juga.
Oh, Melayu sikit.
Melayu sedikit. Yang banyak apa?
Ya, cakap sikit. Maut lah.
Cakap orang laut.
Orang laut.
Ah, orang laut, bapak ni no.
ถ้าไม่นับความต่างของเครื่องแต่งกาย
On.
การใช้ภาษาถิ่นอุรักราโวยอย่างกลมกลืน ก็อาจแยกไม่ออกเลยว่านี่คือบทสนทนาของตัวแทนชาติพันธุ์บาเจา ชาวเลจากอินโดนีเซีย กับชาวเลอุรักราโวยเกาะหลีเป๊ะของไทย
ชาวเลอุลักละโวย
Oh yang itu ya.
นี่คือการพบกันครั้งแรกของพี่น้องชาวเลสองประเทศในงานรวมญาติชาติพันธุ์ชาวเลครั้งที่ 14 ที่ชุมชนโต๊ะบาหลิวเกาะลันตา
And then sometimes five, and then sometimes seven. And then the last
ตินติน ชาวเลโอรังราอุส จากเกาะบินตัน อินโดนีเซีย
side the stone.
ชี้ให้เห็นเครื่องมือทำมาหากินใน
And then we have
ทะเลซึ่งที่บ้านของเขาก็มีใช้เหมือนกัน
seven
อย่างหอกซาปะที่อินโดนีเซียเรียกว่าสรัมปะ
like
Nah ini bahasa Arabnya inna lil tai wa inna lil tai rojiun.
พัฒนาการของภาษาอุรักราโวยที่ถูกนำมาแปลเป็นคำเขียนในภาษาไทย ให้เด็กๆชาวเลในไทยได้เรียนรู้ไม่ให้หลงลืมภาษาถิ่น ก็อยู่ในความสนใจของซุนลิฟลี่อาซิ ชาวเลชาติพันธุ์บาเจา
What is the difference between Bajau, Orang Laut, and Urak Lawoi? You can see there.
เขาเชื่อว่าทุกคนไม่ว่าจะเป็นชาวเลบาเจา
14
โอรังลาอุส
province
และอุรักราโวย
will present.
ก็มีบรรพบุรุษเดียวกัน สิ่งที่แตกต่างกันอยู่ ที่ภาษาและการได้
Will come.
มาเรียนรู้ภาษาชาวเลที่ถอดมาเป็นภาษาไทย
So I confirm to come.
ถือว่าน่าสนใจอย่างมาก
And then
จึงอยากเอาตรงนี้ไปปรับใช้ที่บ้านของเขา เพราะเชื่อว่าการมีชาติได้ก็ต้องมีภาษา ถ้าไม่มีภาษาชาติก็ล่มสลาย แต่สิ่งที่เขาเชื่อว่าเป็นความต่างคือการมีเครือข่ายชาวเลที่ยังทำได้ยากในอินโดนีเซีย จากข้อจำกัดด้านภูมิศาสตร์ การเคลื่อนย้ายถิ่นอาศัย และปัญหาด้านการติดต่อสื่อสาร ทำให้ชาวเลที่บ้านของเขารวมกลุ่มกันยาก นี่คือจุดแข็งของไทยที่เขาจะนำกลับไปขับเคลื่อนต่อ อีกเรื่องสำคัญที่ตินตินเองก็คาดหวังไม่ต่างจากชาวเลในไทย คือการมีกฎหมายคุ้มครองชาติพันธุ์ โดยระบุว่าอินโดนีเซียผลักดันกันมาตั้งแต่ปี 2007 แล้ว จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ผ่าน ส่วนไทยเองมีมติครม.รองรับ ขณะที่กฎหมายก็กำลังคืบหน้าอย่างมาก เรื่องของกฎหมายจึงเป็นปัญหาใหญ่ของภูมิภาคอาเซียน ที่ทำให้ชาติพันธุ์ในหลายประเทศขาดหลักประกันในการใช้ชีวิต ไม่ต่างจากการจับมือสร้างเครือข่ายที่ต้องเดินหน้าให้เกิดรูปธรรม
Very interesting. And then when I back to Bintan, I will tell with my community
เขายอมรับว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจ
because
มากกับการได้มาเห็นเรื่องราวชาวเลที่ไทย
this is very important. Sometimes
กลับไปที่ชุมชนคราวนี้ก็อยากเชิญชวนทุกคนให้มาร่วมกันเป็นเครือข่าย
when is
เพราะปกติแล้วแต่ละ คนก็คิดถึงแต่การทำมาหากินให้อยู่รอด
difficult to like invite my community because
แต่มาที่ไทยแล้วได้เห็นความเข้ม แข็ง
they always think so how they can get the some economic other island and then.
จึงอยาก รวมตัวกัน ให้ได้เหมือนที่นี่
Unusual things saja, like a big stone.
ในสายตาของนักวิชาการจากสถาบันวิจัยสังคมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมองว่าจุดร่วมที่เป็นจุดแข็งของชาวเลทั้งสองประเทศ คือวิถีชีวิตที่เรียบง่าย การเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีวิถีที่ผูกพันกับท้องทะเล และมีศักยภาพการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน แต่จุดร่วมที่เป็นจุดอ่อนคือคนรุ่นใหม่ไม่ค่อยสนใจวัฒนธรรม เริ่มไม่รู้เรื่องทะเลเหมือนคนรุ่นพ่อแม่ เพราะอยู่ในธุรกิจท่องเที่ยว นี่ถือเป็นเรื่องท้าทายอย่างมาก ไม่ต่างจากเรื่องสิทธิในที่ดินก็เป็นความยากที่คล้ายๆกัน คือนโยบายต่างๆยังเอื้อให้กับการทำกินบนบก รวมถึงฐานคิดการแก้ปัญหาด้านสิทธิ์ยังถูกมองจากบนลงล่าง ซึ่งสิทธิขั้นพื้นฐานของแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์ควรต้องถูกส่งเสริมสนับสนุนจากล่างขึ้นบน โดยเอาวิถีชีวิตของพวกเขาเป็นตัวตั้ง ก่อนนำมาซึ่งกฎกติกาต่างๆ นั่นทำให้การได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของชาวเลสองประเทศคือสิ่งเน้นย้ำชัดเจนถึงปฏิสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงถึงกัน และนี่คือจุดแข็งที่ต้องถูกส่งต่อไปในอนาคต
เราพูดถึงการขยับเรื่องประชาคมอาเซียนเนี่ยแต่เหมือนมันเป็นเรื่องนโยบายเรื่องเกี่ยวกับการค้านะคะเรื่องเกี่ยวกับการต่างประเทศแต่ว่านี่มันคืออาเซียนภาคประชาชนคนได้มาเห็นมาคุยแล้วก็อ๋อนี่ก็พี่น้องเราอยู่ที่นี่มันก็เป็นการเชื่อมสัมพันธ์คือเรื่องพหุวัฒนธรรมการปฏิสัมพันธ์เนี่ยมันเข้มข้นแล้วมันสามารถจะเป็นจุดเชื่อมโยงเชิงประวัติศาสตร์ได้เพราะฉะนั้น2จุดก็คือเชื่อมโยงคนต่อคนอีกอันหนึ่งคือเชื่อมโยงประวัติศาสตร์ความเป็นมาว่าเราเนี่ยก็คือ กลุ่มที่มีปฏิสัมพันธ์ค้าขายแล้วก็รู้จักกันมานานค่ะ
ผมขอขอบคุณชาวไทย Reunion สำหรับ reunion นี้ใน ไทยแลนด์กระบี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณพงเมธด้วยนะคะ คุณผู้ชมจริง ๆ แล้ว ชาวเลที่อินโดนีเซียฝากบอกด้วยนะคะ คุณผู้ชมว่าก็จะเตรียมจัดงานรวมญาติชาวเลเหมือนกันค่ะ จัดช่วงกลางเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะ ที่เมืองรูบุกบังเกยใจกลางของเกาะสุราเวสีก็มีการเชิญชาวเลชาวไทยเนี่ยไปร่วมในงานด้วยถ้ามีโอกาสก็คงจะได้ติดตามบรรยากาศที่นั่นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งนะคะ แม้ว่าประเทศไทยเองจะไม่ใช่ประเทศที่มีการดูแลสิทธิกลุ่มชาติพันธุ์ได้ดีที่สุด แต่ว่าอย่างน้อยๆ แล้วค่ะคุณผู้ชมชาวเลจากอินโดนีเซียที่สะท้อนเมื่อสักครู่นี้ ก็น่าจะเห็นภาพได้ชัดว่าถ้านับกันแค่ในประเทศอาเซียนเอง เครือข่ายชาวเลของประเทศไทยถือว่าเข้มแข็งอย่างมากเลยนะคะ และที่สำคัญเราก็มีรูปธรรมด้วยอย่างหนึ่งที่กำลังมีความคืบหน้า นั่นก็คือการผลักดันร่างกฎหมายชาติพันธุ์นั่นเองค่ะ ความคืบหน้าของการพิจารณาร่างกฎหมายชาติพันธุ์ภายหลังการประชุมสภามีมติถอดถอนร่างดังกล่าวไปเพราะว่าไม่สามารถที่จะหาข้อยุติในมาตรา 4 เรื่องของกรอบอำนาจการดูแลตามหลักกฎหมายของฝ่ายเลขานุการรวมทั้งมีข้อกังวลของสมาชิกที่มีข้อสงสัยและคำถามต่อกลไกของสภาชาติพันธุ์เมื่อปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมานะคะจึงมีการเชิญสสที่มีข้อห่วงใยต่อร่างกฎหมายนี้มาหารือในกรรมาธิการเพื่อปรับให้ร่างกฎหมายนั้นสมบูรณ์ครบถ้วนมากขึ้นล่าสุดอยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมาธิการวิสามัญค่ะคุณผู้ชมซึ่งได้พิจารณากันในประเด็นข้อห่วงกังวลของสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วก็คงมีประเด็นในรายละเอียดอีกเล็กน้อยที่ยังต้องพิจารณากันในเนื้อหาของร่างกฎหมายทั้งฉบับด้วยก็คาดการณ์กันว่าจะสามารถส่งให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณากันได้ในการเปิดประชุมสมัยหน้าด้วยค่ะนี่ก็คงเป็นกฎหมายอีกฉบับหนึ่งนะคะที่เราต้องติดตามพัฒนาการและความคืบหน้ากันอย่างต่อเนื่องด้วยคงต้องรอดูในช่วงของการเปิดสมัยการประชุมที่จะถึงนี้ค่ะคุณผู้ชมว่าตัวร่างกฎหมายชาติพันธุ์นั้นจะไปถึงฝั่งฝันได้ไหมตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนั้นได้เคยย้ำไว้นั้นจะเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนก็คงเป็นอีกเรื่องใหญ่นะคะที่รายการของเราติดตามต่อเนื่องด้วยค่ะ